สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะฮะไว้กลับมาแล้วนะครับไม่ได้อัดคลิปมา2วันนะครับไปเที่ยวมาก็ วันนี้นี่ใน mod VS Carol นะแต่เป็น fan-made นะฮะ full week แต่เป็น fan-made นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับของ fan-made นะ ไม่ใช่ของจริงนะครับนี่มี2 week นะ โอเค week แรกนะครับบีแพนซูแครออันนี้แครอ is back บู โอเค มี cutscene โอ้ โย่พลักวัดเซฟ เฮ้ยนี่แฟนฉันเอง cutscene ตัวจริงไม่มี cutscene นะตัวจริงมาเป็นเพลงเลย ปิ๊บ อะไร อะไร
3, 2, 1, go!
โอ้เพลงนี้โคตรเก่าอะแค่รอรู นึกถึงสมัยเล่นไฟในแรกๆเลยนะไอเพลงเนี้ยบอกเลย ใครๆก็เคยเล่นมอนนี้ผมขึ้นในนั้น นี่เรือรถด้วยอีเพลงเล็กเพลงแรกเองนะเว้ยใจเย็นนะแคโร เพลงแรกก็ใช้ได้นะฮะบอกเลยใครๆก็เคยฟังเพลงนี้ผมชอบอยู่ นะครับ เพลงแรกเป็นไงบ้าง ปี๊บบู เพลงส่องมาเลย โอเคเพลงบอดี้ BS แรป เพลงโน้ตเริ่มเยอะแหละเพลงสอง cutscene ที่3 mod นี้เป็น mod fan-made นะไม่ใช่ mod อีวีพันซูก็ทำจริงนะอีวีพันซูก็ทำไป week แรกช่วงแรกไปแล้วนะครับ ไม่มี week 2เนี่ยอันนี้ก็ทำมา fan-made นะ week 2 cutscene ก็ทำมา fan-made เหมือนกัน เนื้อเรื่องก็เป็นเรื่อง fan-made ไม่ใช่เรื่องจริง นี่นายพูดได้ด้วยเหรอ ใช่แล้ว โอ้โห และอีกรอบหนึ่ง มา แลบเกน เฮ้ยเดี๋ยวรถเอียงเฮ้ย ลูกศรเอียง ลูกศรเอียง What? โอเคลูกศรกลับมาตรงแล้วโอ้ลูกศร โอ้โหมีลูกเล่น ลูกศรเอียง โน้ตเอียง ทุกเพลงพอไปเลยนะของบีบีฮอนซู โอ้โห ลูกเล่นนี้ผมไม่เคยเห็นนะลูกหลอดเอียงแบบเนี้ยที่มันนานๆ แต่เคยเห็นแหละนะครับ โอเค week 2ว่ะ Carol is back วู้ โยจะกลับมาแล้ว กลับมาแล้วจะมีเพลงใหม่ให้ด้วยนะ มีเพลงใหม่ให้
3, 2, 1, go!
เพลงใหม่ มันจะเป็นยังไงกันเชียว เพลงใหม่3เพลง แฟนเมคเขาก็ทำเพลงดีเหมือนกันนะครับ โน้ตเยอะอยู่นะ200ตัวเลยนะ พลาดไป2โอเคใช้ได้อยู่เพลงแรก ใช่ไหมเนี่ย น่าจะเพลงแรกมั้งนะครับเล่นแบบเพลินเกินจนลืมเวลามา ยี่ฮีใช่ เพลงจะเอาอีกสักเพลงไหมมาเลยครับ2 นาทีนะครับ เพลงที่2มั้ง เพลงพ่อดีนะ อุ้ย GF ร้องเลย เฟี้ยว บิ๊กเกิร์ลเฟรนร้อง เพลงนี้ด้วยโคตรเฟี้ยว ชอบมากเลย พลาดไปตัวหนึ่ง ไม่อยากเพลงนี้ น่าเพลงสุดท้ายแล้วนะครับเพลงที่3ไม่รู้มีเพลงลับอะไรหรือเปล่า ต้องไปเช็คนะครับ มาสักเพลงสุดท้ายมีสักเพลงกันละกันนะ อะไรครับ ดนตรีคือแบบ อยากฟังไปเรื่อยๆ โอ้ ลูกศรเร็วนะครับลูกศรอะไรมาเร็ว โหแจ็ค ฝั่งนู้นคือแจ็คเพียบฮะ จบแล้วนะครับ เพลงที่3ตึงพอสมควรนะฮะ เชียร์เซอร์นะครับมี6เพลงที่เล่นไปวันนี้นะครับแต่มีเพลงลับหรือเปล่าเช็คก่อน ปิโกโล what the มา ปิโก้โล เป็นยังไงวะ ปิโก้ร้องแคโรโลเหรอ เป็นเพลงลับที่ตึงมากฮะ เดี๋ยวไปโกชันมาบีเอฟเบานิดนึง พิโก้โล my gosh แต่เพลงตึงดี โอเค ประมาณนี้ครับ น่าจะครบแล้ว โอเค ครบแล้วนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับก็ มอสสนุกก็ อยากหาเล่นดูก็รีด้านล่างนะฮะแฮรอเราไปโหลดเล่นดูนะฮะ สนุกดี ครับ เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับไป